ห้า วิธีเติมพลังบวกยามเช้าด้วยพลังแห่งศรัทธา หนูนาและครอบครัวใช้ ห้า วิธีนี้ในการเติมพลังให้กับตัวเองยามเช้าในทุกๆวันค่ะ หนึ่ง ลืมตาตื่นนอนขึ้นมา ให้ยิ้มให้กับตัวเอง ยิ้มให้กับชีวิตที่เรายังมีลมหายใจ ยิ้มให้กับความหวัง ความฝันของเราที่เรายังมีเวลาไปสานต่อได้ เพราะเรายังมีเวลาที่จะใช้ชีวิตใหม่ เพียงแค่ยิ้มให้กับตัวเอง เชื่อเถอะว่าเป็นการเติมกำลังใจให้กับตัวเองตั้งแต่วินาทีแรกเป็นอย่างดีเลยค่ะ สอง กอดสัมผัสคนที่คุณรักในครอบครัว ครอบครัวคือพลังงานที่อบอุ่น ทักทาย อรุณสวัสดิ์ด้วยรอยยิ้ม กอดลูก กอดคุณพ่อ กอดคุณแม่ เติมพลังแห่งความรักให้กันและกันค่ะ สาม ทำบูชา ดารชันองค์พระพิฆเนศ สบตาพระองค์ด้วยความรักและความศรัทธา รับพลังบวกจากพระองค์ค่ะ สี่ สวดมนตราสรรเสริญพระเจ้าที่เรารัก ห้า เมื่อบูชาพระพิฆเนศในยามเช้า ชาวฮินดูจะบูชาพระสุริยเทพ หันไปทางทิศตะวันออก รับแสงแรกของวันด้วยความสดชื่น และนี่คือโอกาสอีกหนึ่งวัน ที่เราจะได้เข้าใกล้ความสำเร็จไปอีกขั้นค่ะ และขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจมอบให้กับทุกๆท่าน ที่อาจจะกำลังท้อแท้หรือสิ้นหวังอยู่ เติมพลังให้กับตัวเองบ่อยๆนะคะ ถ้าหากคุณศรัทธาพระพิฆเนศด้วยแล้ว ให้ความเชื่อก่อเกิดพลังแห่งศรัทธา และพลังแห่งศรัทธาก่อเกิดให้เป็นพลังงานบวกของเราค่ะ ขอให้สาวกแห่งองค์พระพิฆเนศทุกท่าน พบเจอความสุข ความสำเร็จในแนวทางของตนเองนะคะ กันปฏิปัปป้าโมรยา หนูนา Deva Ladoo สวัสดีค่ะ
Ganpati Bappa! Morya! Morya!